สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งที่อาหารอะไร วันนั้นซื้อ เขาเรียกว่าไตไหมอะไตหมูมาสองชิ้นนะคะต้องฟ้าวผัดก่อนเนาะ ผัดเผ็ดๆ อืมแบบง่ายๆนะคะพี่น้องจ้า นี่ผักชี มากินแก้มกินกับเนาะแก้เผ็ด <laughs> มะเขือมะละ อืม ง่ายๆ อืม เอาจริงนะยายจ๋ายังไม่เผ็ดสักมื้อได้ไหมอะ <laughs> อืม แซ่บ ไม่มีกะเพรา แต่ใบมะกรูดด้วยค่ะ ล้างแล้ว มะเขือชอบกินสด อืม อยู่ในครัวไม่มีมีด อืม ซื้อมาแล้วต้องรีบกินนะ เดี๋ยวมันจะเน่าหนี อืมสอง ปูหลานคุยกันสนั่น อืม พริกแกงนี่ไม่ต้องห่วงนะ พริกแกงใต้ ติดใจ ฝีมือพี่สาวตำ ปู่เพิ่งออกจากในครัว
Nee, dat zijn pakketjes.
ยะ ไม่ต้องเข้ามาเหม็น
En dat pakket, moet ik dat gaan halen?
<laughs> ยะ ว่า
De pakket buiten.
โอเค เขาบอกมีของมาส่งใส่ของป้า อืม ตำน้ำพริกกะปิ อืมเมนูอยู่ในหัวเป็นแถว โอ้ยมีคนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องสาวไปเมื่อกี้รู้สึกเสียงพี่ชายมา ชิ้นนี้แล้วอืม ฮัลโหล
Hallo, alles goed?
เอ๊ะนากูจริงอื
Smakelijk.
ม
Even kijken hoeveel centen. Hmm.
เดี๋ยวไป ตาเหรอ
Waar sta ik? Ja, waar sta, waar sta ik ergens?
พี่ชายมา
Is dat hier?
ไปแล้วพี่น้อง
Nee, hier niet.